สวัสดีครับคุณลูกค้าวันนี้มาพบรถเข้าใหม่นะครับผมที่เต็นท์วินัยออโต้คาร์4ล้อบรรทุกไม่ติดเวลานะครับวันนี้นะครับก็เป็นเจ้า HINO นะครับ ATOM 300นะครับผม HINO เป็นตัว ATOM แล้วนะครับ ไฟหน้าปรับเปลี่ยนอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นรถ4ล้อบรรทุกไม่ติดเวลานะครับผม136 แรงม้านะครับเครื่องเป็น common rail ด้วยช่วงล่างเป็นแหนบหน้าแหนบหลังเพลาลอยนะครับจะแรงกว่า HINO นะครับผมเครื่องก็จะใหญ่กว่านะครับ 4,000 ซีซีนะครับคันนี้นะครับต่อกระบะมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นกระบะเหล็กเสริมคอกนะครับแผงข้างนะครับสามารถเปิดได้ทั้ง2ด้านเลยนะฮะ เหมาะกับคนที่ อยากใช้คอกด้วยนะครับผมแต่ว่าต้องการโหลดสินค้าผ่านข้างๆได้นะครับผมก็สามารถได้ทำได้ทั้งสองข้างเลยนะครับ โครงสร้างนะครับกระบะเป็นเหล็กทั้งหมดเลยนะครับคุณลูกค้า คอกก็จะเสมอหมวกนะครับ ไม่เกินหมวกนะครับสวยงามลงตัวนะครับความยาวของเขาอยู่ที่3 เมตร 10นะครับผม กำลังดีนะครับผม กำลังพอเหมาะพอควรเลยสวยงามมากครับคันนี้บอกเลยว่านานๆจะเข้ามาทีนะครับคอกแบบเปิดข้างได้นะครับเป็นกระบะเหล็กอีกต่างหากนะครับผมสวยงามมากนะครับพร้อมใช้งานนะครับก็ service นะครับปรับปรุงอยู่ในสภาพสมบูรณ์ให้เรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ของเหลวทุกๆอย่างนะครับเกียร์เฟืองท้ายอะไรพวกนี้เช็คช่วงล่างให้หมดนะครับภายในนะครับสวยงามกิ๊บๆเลยนะฮะ ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับระบบไฟใช้ได้ ทุกๆจุดแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับผม ข้อดีของ HINO นะครับคุณลูกค้าแรง นะครับต้นดีมากนะครับ ต้นดีมากๆแทบจะไม่ต้องรอรอบเลยนะฮะ นะครับผมเครื่อง136แรงม้านะครับ 4,000 ซีซีเป็น common rail เรียบร้อยแล้วนะครับผม power นะครับ มีเทอร์โบมีอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยเลยนะฮะ ถามว่า HINO นะครับดีกว่า อีซูซุตรงไหนนะครับบอกเลยว่าอันดับแรก1ราคานะครับราคาถูกกว่ามากๆนะครับ2 common rail ก็เป็นเหมือนกันนะครับ3แรงกว่าด้วยนะครับ ทนทานพอๆกันเลยอะไรพวกนี้การ service การอะไรก็เหมือนกันหมดเลยนะครับผมเปิดหัว service ได้ง่ายๆสบายๆนะครับช่างเราสบายอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีศูนย์บริการนะครับทั่วประเทศไทยเหมือนกันนะครับ อีซูซุกับ HINO นะครับก็ยักษ์ใหญ่ในเรื่องของรถบรรทุกอยู่แล้วนะครับผมร้านเราก็จะมี2ยี่ห้อนี้นะครับ อีซูซุนะครับ HINO นะครับไม่ว่าจะเป็นกระบะหรือเป็นคอกหรือเป็นตู้นะครับเรามีให้เลือกหมดเลยนะครับหรือว่าคันนี้อยากสลับเป็นตู้ก็สามารถสลับปรับเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับแล้วแต่ความต้องการของคุณลูกค้านะครับร้านของเราตั้งอยู่ที่นิมิตใหม่38นะครับคุณลูกค้าก็ฝากรับชมนะครับผมฝากขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านที่รับชมด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ